โทษทีคุยกันนานนิดนึง ใช่ค่ะ ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ เรื่องของ ชายแดนไทยกับกัมพูชานะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะทางรัฐบาลนะคะก็ได้พยายามอย่างเต็มที่ในการคลี่คลายเรื่องของสถานการณ์นะคะที่ขัดแย้งตามแนวชายแดนค่ะก็มีการปฏิบัติงานร่วมกันแล้วก็คุยกันผ่านการพูดคุยในระดับหลายภาคส่วนนะคะแล้วก็ได้ มีการพูดคุยกันแล้วก็ตอนนี้ผลออกมาก็ค่อนข้างสงบเรียบร้อยดีหมดนะคะในระดับของนโยบายเองนะคะ รัฐบาลก็คุยให้ในพื้นที่ของหน่วยงานความมั่นคงนะคะกองทัพตลอดจนการประสานความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะตามกรอบความร่วมมือของทวิภาคี นะคะก็ได้คุยกันภายใต้กฎหมาย ระหว่างประเทศนะคะแล้วก็ระหว่างกระทรวงนั้นก็ได้คุยกัน ทุกหน่วยงานนะคะทั้งไทยกับกัมพูชาก็คุยกัน นะคะแล้วก็ของ <clears throat> ตัวดิฉันเองนะคะก็ได้คุยกับทางนายกของกัมพูชานะคะแล้วก็ทางท่านประธานวุฒิสภาด้วยนะคะ ก็มีการประสานงานกันนะคะแล้วก็เจรจาทั้งหมดนะคะเพื่อจะรักษาอธิปไตยนะคะของประเทศชาติแล้วก็ผลประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนนะคะก็ผลลัพธ์ออกมาก็คือเราก็สามารถเจรจานะคะกันด้วยสันติวิธีนะคะแล้วก็ทำให้ไม่ต้องมีการประทะกันที่รุนแรงเกิดขึ้นค่ะในระดับของพื้นที่เองนะคะทางหน่วยงานความมั่นคงนะคะแล้วก็กองทัพนะคะได้มีการประสาน กับผู้นำเหล่าทัพของกัมพูชาในหลายครั้งนะคะเพื่อจะพูดคุยแล้วก็เจรจากันในบริเวณ ชายแดนนะคะแล้วก็แต่ละหน่วยเนี่ยก็มีความคุ้นเคยกันอยู่แล้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการพูดคุยก็เป็นไปอย่างด้วยดีนะคะและท่านฮุนเซนเองนะคะก็ได้มีการ ประสานงานนะคะส่งทางผู้บัญชาการเหล่าทัพแล้วก็อดีตรองนายกรัฐมนตรีนะคะท่านยึกบุญชัยนะคะเพื่อมาขอความร่วมมือในการดำเนินการแก้ไขแล้วก็มาดูในเรื่องของ บริเวณที่มีการพิพาทกันนะคะก็ได้มาดูเองแล้วก็ได้รายงานทางท่านฮุนเซนเรียบร้อยนะคะก็เข้าใจตรงกันมากขึ้นนะคะแล้วเราก็มีการปรับกำลังพลนะคะในพื้นที่นะคะให้อยู่ในสถานการณ์ปกตินะคะพูดถึงพื้นที่ที่พิพาทกันนะคะส่วนบริเวณพื้นที่อื่นๆก็ยังมีกำลังพลตามเดิมนะคะแล้วก็ในส่วนของกระทรวงต่างประเทศเองก็ย้ำเรื่องของการประชุม JBC ที่จะเกิดขึ้นวันที่ 14 นี้นะคะก็ซึ่งมีการ confirm ในทุกระดับแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นระดับของกระทรวงต่างประเทศของทั้งสองประเทศเองหรือระดับนายกรัฐมนตรีนะคะก็วันที่ 14 นี้ก็มีการประชุมเกิดขึ้นแน่นอนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมารายงานผลอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ ที่ในเรื่องของทางกัมพูชานะคะที่จะมีความประสงค์ในเรื่องของ ส่งเรื่องไปยัง ICJ นะคะทางรัฐบาลไทยก็ยืนยันว่าไทยไม่รับเขตอำนาจศาลโลกนะคะโดยที่ผ่านมาค่ะกระทรวงการต่างประเทศนะคะได้ ดำเนิน ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็น best practice อยู่แล้วนะคะซึ่งเป็นที่ยอมรับในเวทีสากลค่ะแล้วก็มีผลลัพธ์ที่ออกมาดีมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ นะคะในบางครั้งไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดต่อสาธารณชนได้นะคะเพราะว่า เป็นการ เคารพ การพูดคุย ในเรื่องของข้อมูลของทั้งสองประเทศด้วยนะคะอันนี้คือของมาตรการระหว่างชายแดนต่างๆค่ะมีการกำชับ ให้มีการเปิดปิดด่านชายแดนตามกรอบระยะมีข่าวลือออกมานะคะเพราะว่าก็ทราบดีว่าการตรงนั้นเนี่ยมันมีการค้าขายของระหว่างประเทศด้วยนะคะถ้าปิดเนี่ยก็จะผลเสียก็จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีการ รัดกุมในเรื่องของเวลาเปิดปิดนะคะ ทั้งนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่นะคะทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะที่ได้มีส่วนในการเจรจาครั้งนี้ด้วยนะคะเพราะว่า ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะดิฉันก็ได้คุยกับหัวหน้าหน่วยทุกๆคนนะคะซึ่ง ได้รายงานตรงนะคะตลอดเวลาแล้วก็ บางอย่างเนี่ยก็ยังไม่ให้นายกออกมาพูดได้นะคะเพราะว่าจะเกิดผลกระทบที่ค่อนข้าง จะไม่ดีแต่ว่าทีนี้เนี่ยมีหลาย <coughs> ข้อมูลที่เล็ดลอดออกไปบ้างนะคะอันนี้ก็มีการ บอกกับทางกัมพูชาก็พูดคุยกันตกลงกันได้แล้วก็เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขอบคุณทุกท่านมากแล้วก็ต้องขอความร่วมมือจากสื่อมวลชนนะคะในเรื่องของการสื่อข้อมูลที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ให้ทุกท่านนะคะไม่สร้างความแตกแยกกันเองภายในประเทศนะคะเพื่อให้เกิดความมั่นคงแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนด้วยค่ะว่าเราจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ด้วยสันติวิธีนะคะแล้วก็จะได้ผู้ประกอบการตรงนั้นก็จะได้มีความมั่นใจด้วยค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ขอเน้นย้ำนะคะแล้วก็รัฐบาลขอยืนยันอีกครั้งนะคะว่าการเจรจาทั้งหมดนี้นะคะก็ผ่านไปด้วยดีนะคะแล้วก็เน้นย้ำว่าจะไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนค่ะ
ท่านนายกมั่นใจว่าไม่มีสงครามแน่นอนให้ความมั่นใจอย่างนี้ได้เลย เลยได้ไหมครับจะไม่มีสงคราม
ค่ะ
ท่านนายกครับ
มั่นใจกับท่าทีของผู้นำกัมพูชามากน้อยแค่ไหนคะเพราะอย่างล่าสุดก็มีการโพสต์ที่มีนัยยะไปในเชิงลบอย่างเช่นไม่ได้เป็นการถอยแต่เป็นการปรับท่านอนหรือว่าอาจจะโจมตีเมื่อมี
ปรับค่าอะไรนะคะ
ปรับท่านอนคือปรับกำลังอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็จะ
คืออย่างนี้นะคะ
โจมตีทันทีเมื่อมีโอกาส
ค่ะ จริงๆแล้วเราก็สื่อสารในเรื่องนี้ในลักษณะที่ค่อนข้างคล้ายกันในหลายๆจุดนะคะเช่นว่าการจะพูดว่าคำว่าถอยหรืออะไรเนี่ยค่ะทั้งสองฝั่ง เราก็ไม่อยากใช้คำนี้เราใช้คำว่าปรับกำลัง นะคะเพราะการที่คุยกันแล้วเราปรับกำลังทั้งคู่นะคะเพราะว่าก็จะเป็นการให้เกียรติทั้งสองฝั่งนะคะไม่ใช่แค่กัมพูชาอย่างเดียวแต่ของเราด้วยของเราก็ปรับกำลังเช่นกัน นะคะแล้วก็ ในการที่พร้อมรับมือเราก็พร้อมเช่นกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการปะทะในแบบไหนเนี่ยเราต้องเตรียมความพร้อมไว้ก่อนอย่างที่เคยบอกไว้อยู่แล้วนะคะว่าต้องมีการเตรียมพร้อมอยู่แล้วเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมเท่านั้นเองค่ะ
ท่านนายกคะเมื่อเช้านี้มูลนิธิ ย้ำก็ว่า นำโดยพลเอกประวิตรได้ไปยื่นหนังสือเรื่องการรักษาความปลอดภัยนะคะท่านนายกได้เห็นหนังสือหรือยังคะ
ยังไม่เห็นหนังสือนะคะแต่ว่าทราบว่ามีการมานะคะแต่ว่าแน่นอนว่าทุกความคิดเห็นรัฐบาลก็รับฟังอยู่แล้วนะคะแล้วก็สิ่งที่เราได้ทำอยู่เนี่ยทางกองทัพ ต่างๆเนี่ยก็มีการวางกำลังแล้วก็มีหน่วยในการดูแลอยู่แล้วด้วยนะคะแต่ว่าก็รับฟัง ทุกข้อเสนอค่ะ
สิ่งหนึ่งที่รัฐบาลทำที่ ผ่านไปคือหนึ่งในข้อก็คือการไม่ยอมรับอำนาจขอบเขตอำนาจศาลโลกตรงนี้ค่ะเห็นแล้วค่ะได้ประกาศเป็นสากลและอีกเรื่องหนึ่งคือการยกเลิก MOU 44 ตรงนี้เนี่ยพอจะที่จะนำไปพิจารณาได้ไหมคะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ
มัน43นะ MOU 43เรื่องนี้ที่เกิดเรื่อง MOU 43
44ด้วยอะค่ะ
หมายความว่าจะเอามาเหมารวมกันหมดเลย
จะหยิบมาพิจารณาในครั้งนี้ไหมคะเพราะว่าดูเหมือนว่าปัญหามันก็ค่อนข้างถ้าเกิดมันมีอีกมันก็อาจจะเป็นการกระทบภาพ
คืออันนี้นะคะเราขอสื่อสารแบบนี้ว่าเราขอพิจารณาเป็นเรื่องเรื่องต่อเรื่องไปนะคะเหมือนที่เรายืนยันกับทางกัมพูชานั่นแหละว่าเราขอ โฟกัสที่เรื่อง ข้อพิพาท ตรงนี้นะคะไม่ใช่เอาทุกเรื่องมาปนกันหมดไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ชัดเจนในแต่ละหัวข้อนะคะแต่ว่าแน่นอนว่าทุกเรื่องที่มีปัญหาหรือว่ายังไม่จบเนี่ยยังไงทางฝ่ายรัฐบาลฝ่ายบริหารก็ต้อง พิจารณาดูแลอยู่แล้ว
ได้ไหมคะว่ารัฐบาลแก้ทีละปมแก้ทีละ
เอ๊ะเราใช่ค่ะแก้ทีละปมแก้ทีละจุดแน่นอนค่ะ
ที่คุยกับทางท่านฮุนเซนกับท่านฮุนมาเน็ตอะไรคือ point หลักการปกครองเรื่องการก็ถึงมีการเขามีท่าทีที่ยอมกันหมดเลยนะ
หมายความว่าที่คุย
สุดท้ายคือ point การคุยที่ท่านนายกคุยกับท่านฮุนมาเน็ตกับท่านฮุนเซน
ก็ ทั้งสองประเทศต้องการสันติวิธี ค่ะ
และอะไรทำให้เขามีท่าทีที่อ่อนลงเราใช้วิทยายุทธหรือไม้เด็ดอะไรไปต่อรอง
ก็เราก็คุยกันตามความจริงใจนี่แหละค่ะว่าเรามีความจริงใจแบบนี้แล้วเราก็ไม่ต้องการเห็นคนทั้งสองประเทศมีปัญหากันแล้วก็ต้องการความสงบแล้วก็มาถึงเวลาที่เรา drive เราเร่งเครื่องในเรื่องของเศรษฐกิจมากกว่านะคะเราก็ไม่อยากให้มันต้องมาเป็นสนามรบหรืออะไรค่ะขอบคุณนะคะ
ท่านนายกคะ
ไม่รู้มีเรื่อง